สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้2 อาทิตย์แล้วเฮียป๋องจะพามาดูว่าที่ใส่ยาฆ่าไผ่ไว้มันเป็นยังไง แล้วมันได้ผลมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอ้ยมาแล้วครับ ผลเกินคาด ก็ได้ผล ตอนนี้ใบเริ่มเหลือง ใบเริ่มเหลืองเริ่มร่วงครับ ใบเริ่มเหลืองเริ่มร่วงเนี่ย2 กอ กอนู้นด้วย เนี่ยเห็นไหมครับ นี่2 สัปดาห์ 2 อาทิตย์ที่เราใส่ไปนะครับ ใบร่วงเยอะเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนปกติมันก็จะแตก หน่อ จะแตกอะไรแต่เราใส่ไปแล้วมันใช้คำว่าก็เห็นผลนะครับผม ก็เริ่มมีใบเหลืองเริ่มร่วง เดี๋ยวจะคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ทั้ง2 กอเลย เห็นชัดๆเลยครับ เพราะว่าเนี่ยครับผม ไม่มีอันไหน บางอันก็ตายแล้ว เนี่ยครับผม บางอันก็ยัง เนี่ยใบ ดูที่ต้น เนี่ยต้นบางอันก็เริ่มเน่าเริ่มเหลืองแล้วครับ บางอันก็ยังสดอยู่ เป็นต้นใหม่ๆนี่ก็จะเริ่มเหลืองครับ เดี๋ยวดูต่อไปว่าจะได้ผลมากน้อยขนาดไหน นี่2 สัปดาห์ครับ 2 สัปดาห์ ก็ใบเหลืองใบอะไรใบร่วงบานเลยนี่ครับ เทียบกับต้นที่ไม่ได้ใส่ยานี่ แต่ต้นที่ใส่ยาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่อีกกอหนึ่ง แต่กอนี้ใส่น้อย ใส่แค่ประมาณ กอโน้นจะใส่กิโล กอนี้ก็ใส่ครึ่งกิโล แต่ก็มีผลเหมือนกัน แต่ก็ยังแตกหน่อกันเยอะแยะอยู่ ลองดูครับ เผื่อได้ผลยังไงก็จะ นำมาอัปเดตเป็นระยะระยะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ว่า ยาฆ่าไผ่ ผลเป็นยังไง 2 สัปดาห์แล้วก็เห็นผลโอเคอยู่ครับ ใบเหลือง เห็นแตกต่างอย่างชัดเจน ครับผม เห็นแตกต่างอย่างชัดเจนว่าใบเหลือง ใบเริ่มเหลือง ช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยครับผม ยังไงก็ฝาก ดูกันว่าจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ป๋องด้วยนะครับ สวัสดีครับ